สวัสดีค่ะ พบกับ One More Link Channel นะคะ อยู่กับพี่นุชนะคะ วันนี้พี่นุชจะมาเล่าเรื่องปูนซีเมนต์รักโลกค่ะ จะรักโลกยังไง เพื่อนๆเคยได้ยินตัวซีเมนต์แบบเดิมที่เราใช้เราเรียกว่าพอร์ตแลนด์ซีเมนต์นะคะ แบบใหม่ที่จะมาเล่าให้ฟังเรียกว่าไฮดรอลิกซีเมนต์นะคะ ซึ่งความแตกต่างของเขาก็คือปูนซีเมนต์พอร์ตแลนด์ที่เราใช้กันปกตินะคะ จะใช้ปูนเม็ดอัตราส่วน เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็จะเติมสารเติมเต็มไปเรียกว่า additive นะคะอยู่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวไฮดรอลิกซีเมนต์เขาจะมีส่วนผสมของปูนเม็ดเพียง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเขาจะใช้วัสดุอื่นๆมาทดแทน ได้แก่ตัวเถ้าลอยค่ะ นอกจากเถ้าลอยหรือ fly ash ที่เกิดจากโรงงานอุตสาหกรรม หรือเกิดจากการเผาไหม้นะคะ ก็จะมีแคลเซียมคาร์บอเนต หินปูน ปูนขาว ปูนสุกนะคะ และนอกจากนี้ก็จะมีพอร์ตแลนด์จากธรรมชาติ แล้วก็ซิลิก้าฟูมค่ะ เจ้าตัวไฮดรอลิกซีเมนต์นี้ไม่ธรรมดานะคะ เขาได้รับการรับรองมาตรฐานมอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้ปูนตัวนี้สร้างบ้านสร้างตึกสร้างอาคารเทคอนกรีตได้ทั้งหมดตามมาตรฐานเลยค่ะ โดยที่มาตรฐานที่เขาได้รับรองคือ มอกสองห้าเก้าสี่ สองห้าห้าหก นะคะ รับรองได้ว่าใช้ไปดินพื้นไม่แตกร้าวนะคะ เพราะว่าเขาได้รับการยืนยันมาแล้ว และคุณสมบัติของเจ้าตัวไฮดรอลิกซีเมนต์นะคะ ก็ยังมีคุณสมบัติเท่ากับปูนปอร์ตแลนด์แบบที่เราใช้ปกตินะคะ เผลอๆคุณสมบัติดีกว่าด้วยซ้ำก็คุณสมบัติเรื่องการลื่นไหลกำลังอัดกับความคงทนยังคงเท่าเดิมนะคะ ดังนั้นการใช้ไฮดรอลิกซีเมนต์นะคะ จะช่วยลดโลกร้อนได้ยังไง ก็คือเราไม่ต้องผลิตปูนเม็ดหรือปูนใหม่เนี่ยขึ้นมานะคะ การที่เราใช้ซีเมนต์ สิบ คิว นะคะ เท่ากับว่าเราช่วยปลูกต้นไม้ไปแล้ว สิบเจ็ด ต้นค่ะ หรือเทียบเท่ากับคาร์บอนคือ สิบเจ็ด กิโลกรัมตันคาร์บอนนะคะ เห็นได้ว่าถ้าเราจะปลูกบ้าน เทพื้นใหม่ให้ใช้ไฮดรอลิกซีเมนต์นะคะ ทั้งนี้ One More Link ไม่ได้มีสปอนเซอร์จากบริษัทซีเมนต์ต่างๆนะคะ แต่ว่ามาบอกกล่าวกันว่ามีนวัตกรรมการก่อสร้างที่ช่วยลดโลกร้อนค่ะ ดังนั้นเรามาช่วยกันลดโลกร้อนโดยการใช้วัสดุทดแทนปูนซีเมนต์กันนะคะ เจ้าตัวไฮดรอลิกซีเมนต์อาจจะเป็นคำตอบที่ดีกับนักก่อสร้างค่ะ บ๊ายบาย เจอกัน Channel One More Link ใหม่นะคะ